ข้าวปุ้นน้ำกันพี่น้องน้ำยา บ่เป็นน้ำยาน้ำต้มปลาแดกครับผมน้ำต้มปลาแดก
แม่ขอเสื้อที่
ต้มแบบง่ายๆนี่แหละพี่น้อง กินแบบ ง่ายๆส่งน้ำปลาแดกกินครับผม กับผักนี่
ไปเล่นล้อแม่เลย
มามามาเสียบๆน้ำกันเห็นบ่แพ้ว่าส่งนี่ ส่งน้ำปลาแดกเด้อเศร้านะเขาเอิ้นว่าเศร้าน้ำปลาแดก ต้มน้ำปลาแดกแล้วก็มาเศร้าแม่พี่น้อง
ขายของที่ตลาด
ขายของไหนคะ
ที่ตลาดจ้า
สวัสดีจ้าพี่น้องมากินข้าวปุ้นน้ำกัน
สวัสดีครับพี่น้องโทรศัพท์แตก <laughs> แนวหนีบแนวหนีบมันบ่ดี รุดแตกแล้วโทรศัพท์แปลว่า
ข้าวปุ้น ซาวน้ำปลาร้าจ้ะพี่น้องจ้า
อืมข้าวน้ำปลาแดก
มื้อนี้ได้พัก พักเอ่อ อีหยังนะ พัก หลายอย่าง ผักสะระแหน่ผักกาดดอกผักโอ้ผักอันกะหล่ำ
ไม่มีใคร
แตง
ใส่น้ำปลาแดกหลายๆมา
อุต บะตายตกตัวตายเติบโตจริงชาวนู่นเราทิ้งใครใครก็อยากจะ
สลัดแดง ยอดกระถินก็มี
อุตตาสุดไป
อืม น้ำปลาแดกต้มบ่หลายพี่น้องต้มพอกิน ต้มหลาย ต้มหลายมันกินกับเขาวบ่ได้ไหม
อาจารย์ก็บอกว่าใส่ไฟใครนะ
อ๋อแสงไฟใครวะ นี่ปรุงรส ผงนัว
พริกเผ็ดขนาด
จานจาน เห็นบ่ เข้มข้นเข้มข้นเลย
สมุด
น้ำปลาร้า
เค
ต้มผสมน้ำนี่เด้อ
ที่เรา
บ่แม่นต้มจะน้ำปลาร้าเด้ ผสมน้ำปรุงรส
ฝาประตู
นี่กระชายกระใส่กระชายน้ำ
เหี้ยปาก
คนมากอีกล่ะโอ้ ลำบากแฮง ผักขาพวกนี้ ก็หน่อยตัดทิมแล้ว ถามมันปรุงไหม นั่นเด็กไปเส
ยอดผักกระถินอวบๆพี่น้อง
เนี่ย อืมเจ๋งเจ๋ง
ข้าวปุ้นเส้นน้อยๆแซ่บ
น้ำมันไหลตรงเมืองลูกน้ำนี่พี่น้อง อืมครับ
พ่อ
จ๋าจ๋า
แม่จะเอามาเขียน
อืม
แกมาให้หน่อยลูก
บักแตง แตงน้อย
ที่สอง
อืม
แม่จะเอามาเขียน เอามามา
เก็บไว้ในตู้เย็น มันก็อาจจะเปลี่ยนสีนะ
เอามาเร็วๆ
สมัคร
เอามาเร็วๆเนี่ย
สมัคร
เอามาเร็วๆลูก
ถึงดังนะ
เอามาเร็วๆ
เป็นคนแพ้น้ำแกง
เอามาเร็วๆพ่อ
อืม น้องไปเอาเองไปพ่อกินอยู่
อืม แซ่บสะใจ คือแซ่บเหรอวะ แซ่บครับ
กิน ข้าวปุ้นกินมื้อสวยจังซี่ละแซ่บ
พี่หน่อยมักต้มน้ำปลาร้า
แม่ ดูแล้วจุดูแล้วแต่ว่ามันหาไม่เจอ
ถ้าน้ำยาก็ต้องน้ำยาตีนไก่
ในคืนที่คุณ ลงจากฟ้า จะ
เป็นอย่างงามบุญ ถ้าเจ้ายังเฮ็ดขนมจีน หลายคนบ่ฮู้ เป็นอย่างงานศพเขาเจ้าบ่ให้เฮ็ดขนมจีน งามงานบุญเขาเจ้าเฮ็ดขนมจีน เจ้าจะบ้านเหรอวะ บ้านเขาเจ้าบ่ถือ <coughs> งามงานบุญ ที่เฮ็ดขนมจีนก็คือ จะมีญาติพี่น้องมีเส้นมีสาย สายใยเชื่อมระหว่างกัน
ค้างกดกล่อง
กดบ่ กดอยู่บ่
กด
ฮะ
กด น้ำตาย
น้ำตายเขาจะเอาไปให้ขนมจีน แถวบ้านข่อยเด้ แต่ว่าทางอื่นกับบ่ฮู้จักนะ เขาห้ามเฮ็ดเส้น เขาว่าสิต้มเส้นต้มหยังเขาจะก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวก็บ่เฮ็ด เป็นหยังเด้อ มันมีความผูกพันมีใยไหมเป็นสายใย แต่ว่าทางอื่นเขาจะบ่ถือ
บ้านข่อยก็ เฮ็ดได้ถ้าผีไปป่าแล้ว
อืมแม่น
แต่ว่าบ้านข่อยเฮ็ดเด้เห็นบ่
อืม
ถ้าผียังบ่ตกป่า
ตกแล้ว
ไผ
ฝน
บ่ ถ้าผียังบ่ ตกป่าเฮ็ดบ่ได้ อืมพอมึงเบิ่งน้ำอันนั้นเจ้า
อืม
บ้านข่อยอาจจะบ่ถือส่ำบ้านเจ้านะ อาจจะบ่เคร่งส่ำบ้านเจ้า
บ่แต่แต่เฮียน
แม่นบ่
ชาวบ้านเฮาคือกัน
ถ้าผีไปป่าแล้วก็เฮ็ดคือกัน
อืม
บางบ้านแม่นบ่
อืม ทั้งบ้านก็เฮ็ดเลย
อืม
เพราะว่าโลกมันเปลี่ยนไปไหมแม่
อืม แล้วแต่ แล้วแต่เปิงบ้านคือเพิ่นว่าล่ะ
<laughs>
อืม
อืม <coughs> ก็บอกแล้วมึงนั่นมึงเหรอ ค่อยไอ้ เห็นมั้ย ค่อยเฝ้ากินค่อยตั้งใจกิน อืม เอาออกเอาออกมันสิคันนะ
เอาออกเด้อ
เอาออกไปลูกไม่คันนะ ไปอาบน้ำมั้ยอาบน้ำนอน
ตานี่ อีตานี่
ว้าย แซ่บ
จะให้พี่ไก่
อืม คิดอย่างไหมไม่ต้อง บ่ได้กินมาสามปีแล้ว
ผมคน
บ่ได้กินน้ำต้มปลาร้า
แม่ใช่ผมคน
ก็เลยมุมมามแน่บ่
อืม
หรือเปล่าเนี่ย
มันเป็น
แม่ใช่ผมคนหรือเปล่า
มันเป็นสั้นๆเลย
แม่ผมคนเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ผมปลอมผมปลอม
ทำไมมัน มันรกจังผมคนเหรอ
อืม
ผมคนเอามาจากไหน
อืมหัวแซ่บบักแตงหน่อย
เอามาจากผมฉัน เอามาจากผมผู้บ่าวเหรอ แม่ผมเหมือนแม่ไหมเนี่ย
เหมือนลูก
บ่แม่นข่อย บ่แม่นเด้อ ก็แบบเนาะ
อืม
แต่หน่อยแล้วสิ
ข่อยตะกะ
บ่แม่แต่หน่อยแล้วสิสมัครน้ำแกงคือแม่เรา ยาว่าแต่สดน้ำแกงเข้าไปไอ
อืม
สมัครรถ
ข่อยกินข้าวไหมผมมากินเร็วๆนะ
อืม
ไหนคือวันที่พ่อ ที่
เจ้าอื่นเร็ว
มันยาว
อืม บ่ให้ละเอียดบ่มีมารยาทนะ
เธออยากพอใจในวันนี้ จะเอาแล้ว
แต่ว่า ส่วนมากเด็กน้อยสิบ่มากินข้าวกับคนอื่น
ลงจากฟ้า
ถามแม่ว่ามึงเหอะ
ฟ้า ให้เธออยากพอใจ
ยัน ยันเขาว่า
อืม
ในวันนี้
ไปกินเยอะ
เรา แล้ว
น้ำแพ้บ้านเนี่ย
ก็ เมื่อคืนที่ฝน อยู่ลงจากฟ้า
นี่กี่โมงบ่แม่ ฮะ
มี
เอา
เป็นเดือนบ่
ยังมาถ่ะ ฮะ
เป็นเดือนบ่
ก็บ่ละ คือเฮ็ดให้พร้อมพุ่นละ
ไป
ไปพี่น้องจ้าไปก่อนจ้า สวัสดีจ้า